กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เรามาพักที่โรงแรม ตรงข้ามที่เดอะมอลล์โคราช เรากำลังจะไปเซ็นทรัลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์กันค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน เอาอะไรไปบ้างคะ
เอาไปทางนี้แล้วค่ะ
เฮ้ย ไอแพดไปทำไมคะ
ไปดูการ์ตูนค่ะ
เฮ้ย แล้วเธอไม่ไปดูสัตว์เหรอ
ดูค่ะ
เราไปดูสัตว์แล้วเปล่าว่ามีสัตว์ที่เดอะมอลล์
แต่ว่าตอนกินข้าวค่ะ
เหรอ
กินข้าวก็ดูการ์ตูนนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ป๊าป๊าเอาว่าตัวหนูไปด้วย
เฮ้ย ไป ไป ไปกัน เจอกันที่เซ็นทรัลค่ะ เป็นอะไรบอกสิ
หนูตั้งดิ่งเราตัวเองไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ จะหลับ ให้นอนไม่นอนไง อยู่โรงแรมไม่นอน แล้วยังไงต่อ ตอนนี้ง่วงนอน แม่ไม่ให้นอนค่ะ
ทนจ้ะ
ทนจ้ะ ออกมาข้างนอกง่วงนอน ไม่มีรถเข็นนะจ๊ะ เดินเองนะจ๊ะ
ไม่อุ้มนะจ๊ะ
ไม่อุ้มนะจ๊ะ โตแล้วนะจ๊ะ กี่ขวบแล้วนะจ๊ะ นะ
ง่วงนอน
หลับไปยังจ๊ะ
ง่วงนอน
เออ เป็นยังไงจ๊ะ
ทีหลังบอกตั้งแต่ก่อนออกจากห้องนะลูกจะได้ไม่ต้องออก
ตอนอยู่ห้องทำไง นั่งดูการ์ตูน ดูกิฟเขาสวยมาก กิฟเกิบเขาโอ้ดูแหวน
ไม่นอน
เออเสื้อคุโรมิทำไมอะ
ไม่นอนไม่นอน
ห้ามนอนค่ะ
อยากนอนนะ
อดทน อดทนค่ะ
จะอดทนค่ะ
อดทนค่ะ จะถึงเซ็นทรัลแล้วค่ะ
นักเรียนทำก่อนได้ไหมคะ
<laughs> ไม่มีที่นอนค่ะ
เอารถเข็นมาเป็นที่นอนได้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีค่ะ
แค่นี้นะคะ
เย่ไปเร็วบ๊ายบาย
เราจะใช้ไมค์ตัวนี้นะ ในการพูดนะ กับนี่ เดี๋ยว เราจะเทสระบบใหม่ก่อน
นี่ไงเขามีงานโคราชเกมด้วย
<laughs> รอดไหม โคราชเกมแล้ว
เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ
มีงานโคราชเกม เราอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชแล้วนะกำลังเลี้ยวเข้า เดี๋ยวใส่ไมค์ให้นี่ก่อนค่ะ test ลองดูนะนี่ไมค์นะคะใส่ติดตัวฮัลโหลเธอชื่ออะไร
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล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 
ชัดไหมคะทุกคน นี่เราอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วนะจ๊ะรถเยอะมากเลยเขามีงานอะไรนะปะ
ที่มีงานกีฬาโคราช
มันกีฬาโคราชแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วย
หนูอยากไปที่บ้านเลี้ยง
รถเยอะมากเลย หาที่จอดยากมากค่ะเสาร์อาทิตย์
เอาไปรถมารถมา
ไปดูสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้มีเด็กจะง่วงนอน
มา เร็วเร็ว
เมื่อกี้มีเด็กง่วงนอนนะเมื่อกี้แม่เห็น
หนูต้องกลับไปหลายรอบ
รถเยอะนะคะเดี๋ยวไปก่อน ถึงแล้วนะคะเซ็นทรัลโคราชจ้า
อาบักพูด
เซ็นทรัลโคราชจ้า ไปดูงานสัตว์เลี้ยงกัน
อือฮะ
เป็นยังไงคะ
จิบเองค่ะ
โอเค ไปกัน
เอาไปคนละทางเลยปะ
อยู่ชั้นไหนปะ ชั้นหนึ่ง
เอา ไปคนละทางเลยเหรอ
ไปไหนนะคะ
ไปแค่เรือก่อน
เล่น 2 นาทีไป
โอเคค่ะ
เรือมันมีอะไรเรือ
อยากเล่น โห ทำไมอยากไปแล้ว
ไปไหนคะ เรือไปไหนคะ
เดี๋ยวพายไปแล้ว
ไปไหนคะ <laughs> บอกป้าดิ ทำไมไม่พูดไม่บอกล่ะ จะรู้ไหมล่ะ ใช่ไหมลิง อุ้ย
มาม่าอะไรอะเรา
ข้างล่างเขามีงานไหม บันไดเลื่อนยาวมากทุกคนรู้
แอบ
อะไรคะ จะไปตรงไหนคะ ฮะ
หนูว่ายน้ำไปอยู่ค่ะ
ว่ายน้ำไปไหน
หนูจมน้ำลงมาค่ะ
จะมีไหมทำไมดูมันเงียบจัง
มาม่าหนูจมน้ำลงมา
ทำไมอ่ะ
ตัวเอ็มมิง
swimming
ตัวเอ็มมิง
ทำไมมันดูเงียบจัง นี่ไง ทำไมไม่มีคนดูเลยอ่ะ มินิมินิก็มินิจริงๆเหรอ
ทำไมหนูว่ายน้ำ
อ่ะไปดู MiniZoo
จะเป็นแบบแล้ว
อ๋อมันไปทางนู้นแต่ว่ามันไม่มีคน คนไม่รู้หรือเปล่าปะ ใช่ไหมลูก
อ๋อฮะ หนูต้องเข้าทางนี้
เฮ้ยนกกระจอกเทศตัวใหญ่อย่าไปอยู่ใกล้มันมากนะ
ไหนอะ
ดูสิ
ไข่นกกระจอกเทศ ใช่
ตัวใหญ่แล้วว่ามันจิกนะลิง นกกระจอกเทศ ไปดูไก่ดิ
อาม่า
มันจิกอะมันจิกอะ คอมันยาวมากเลยจัง อ่ะไปเดินดูก่อนเดินดูก่อน อันนี้น
กวาง
กอะไรเนี่ย
กวาง
เฮ้ยจัง สวัสดี
อาม่าเจ้ากวาง
มีกวางด้วยเหรอ
อาม่า
จังสวัสดี
ขี่กวาง
ขี่แม่ลูก นางดูดิข้างในปากยาวมากเลยนกอะไร
อุ้ย
ขอดูหน่อยว่าของ
จังไป อุ้ยจังพี่กวาง
หนู
หนูยืนถ่ายรูปกับพี่เธอจะไปไหน เอ้ยพี่กวางอีกแล้ว
คาปิบาร่าหลับ
คาบิบาร่า จัง
ตื่นแล้ว
คาบิบาร่าฮัลโหล
ฮัลโหล อาบาเราไปซื้ออาหารกันเถอะ
ฮัลโหล ฮัลโหลคาบิบาร่าฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้อะไร
อุดอุด
ปากยาวมากเลย
อู้
อาบาเราไปซื้ออาหารกัน
โอ
ดังดูนี่เร็ว
้
อาบาเราซื้ออาหาร
จัง
อาบาต้องขอซื้ออาหารหมูก่อน
ว้าว
อาบาเราซื้ออาหารหมู อาบา
จังขามาดูก่อน จังมีนกฮูกด้วย
ไหน
เฮ้ย ดังมีเพื่อนหนูด้วย
กระต่ายอ่ะ
เฮ้ยกระต่ายกับเต่าเปล่า ใช่ไหมลูก พี่ต่ายเขาทำอะไร เฮ้ยนกมีหูหนู
อุ้ยนกฮูก
ก็บอกว่านกฮูกตัวใหญ่มาก
จริงเหรอ
เออตัวจริงไปดูดิ ไปดูนกฮูกกับป้าเร็ว จัง จังไปดูนกฮูกกับป๊าป๊าก่อน
มาเนี่ยเจออาหารหมู
เดี๋ยวไปดูนกฮูกก่อน ดูก่อนหู
จริงป่ะนึกว่า
ถ่ายรูปคู่40 บาท ถ่ายไหม
นั่งไหนไหม
ถ่ายกับป๊าม้าไหม
ถ่ายก็ได้ เอามาถ่ายก็ได้
ถือนก 100ถือนกไหมกับแม่
หนูอยากให้แม่ถือ
ตัวจิ๋วตรงนั้นมีตัวจิ๋วตรงนั้นเห็นไหม
ถือนกกับแม่ไหม
ดูดินั่นแหละตัวจิ๋วเห็นไหม
ถือนกกับแม่ไหม เอาจริงอะ ถือนกเงี้ยหนูก็ถือได้หนูเคยถือตัวนั้นอะจำได้ปะ เอาวะเฮ้ยมันขี้ออกมา เมื่อกี้ ขี้ใส่หน้านี่นะดูหน้าดิ พี่เนี่ยไง
เอาอะไร
หนูอยากได้อาหารหมูก่อน
เอาไปให้อาหารหมูก่อน
กี่อันให้อาหารอะไร ให้ตัวไหนบ้างดูเป็ดนะดู
นี่อาหารหมู
ให้หมูกับกระต่าย
ให้อะไรบ้าง
ให้หมูกับ
นี่กระต่ายพี่บอกอันนี้อะไรคะคาปิบาร่า
เอาอะไรบ้าง
หมูคือนู้นนมหมูคือนมแล้วก็ป้อนแพะ นอนไหนคะ
เอาสองอย่างหนูจะเอาอะไรสองอย่าง
เอากระต่าย
เฮ้ยจัง
กับหมูก่อน
จัง
เอากระต่ายกับหมูก่อน
เอา
เอาอะไรดีครับป้อนอะไร
ไป
เอาหมูก่อน
ว้าวเยอะมากเลย
เอากระต่ายกับหมูก่อน
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เอากระต่ายกับหมู
เป็นมิตรไหม
รู้จักดูตรงนี้
เธอเป็นมิตรกับฉันไหม
เฮ้ยจิ้งจก
ดูจังอย่าไปจับมันนะ
มิจฉาชีพ เธอเป็นมิตรไหม
เอา กระต่ายกับหมู
จังมีงูด้วย
โอ้ย
ถือไว้
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
เลือดจิ้งจก
จิ้งจก หนูอย่าจับน็อตชัด น็อตทัดนะคะอย่าจับนะจ๊ะอ่ะไป
จะกิน
มันหลับอยู่แต่มันฟังเสียงเรารู้เรื่องหรือเปล่า
อาป้า
ป้าพาไปเดี๋ยวป้าพาไป
นิ่งมากเอ้ยจ้างมันลืมตาแล้ว
เอากระต่ายกับหมู เอากระต่ายกับหมูเอากระต่ายกับหมู
จ้างมันลืมตาแล้ว
หมูเอา
โอ้
หมูเหรอ
ตัวใหญ่มาก
กระต่ายกับหมู
โอ้ดูพี่เป็ด
เอากระต่ายกับหมู
ว้าวพี่เป็ดกับกราฟนะ
กระต่ายกับหมู อาป้า
แล้วป้า
ตัวใหญ่มาก เธอว่าตัวใหญ่มาก
แกะด้วยนะ
แพ้มาทำอะไรแม่ แพ้ทำอะไรแม่ หนูจะกินอะไรแพ้อะไรคะ เฮ้ยเฮ้ย
ให้กระต่ายกับหมู
นี่เป็นกระต่ายหรือเปล่า
ให้กระต่ายกับหมู
นี่เป็นกระต่ายกับหนู
กระต่ายกับหมู
อุ้ยไม่ใช่คนเหรอ
อัปเดตครับไม่ได้อัปเดต
จังป้าเอาตอนดูนี่ ทุกคนดูนี่ จังมาดูนี่แล้ว โอ้โหหลายตัวจ้า โอ้โห ดูใกล้ๆกันไปเลย
กระต่ายกับหมู
นอนหลับอยู่นะจ๊ะ
เอาสีชมพูป๊าป๊า
หวานดูนี่ดูนี่ดูนี่
ป๊าป๊า
ทำอะไรอยู่
ไอ้ไหม
ทำอะไรกันอยู่
ป๊าเนี่ย
คุยกันเหรอ ฮะ ทำไมเธอนิ่งจัง เธอแอบส่องอยู่เหรอ นะคะโอ้โห อันนี้กิ้งก่าอีกัวน่าสีฟ้านะ ว้าว สวยมากทุกคนดู
หนูจะเอาขนมอันนี
สวยม้าก คืออะไรรู้ไหม คืออะไรรู้ไหม โอ้โห
อาป๊าเอาอันนี้ด้วย อาป๊าเอาอันนี้ด้วย
นิ่งเลยอ่ะ มันหลับเหรอ
เอาไปอีกสองอันเหรอ
มันหลับเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย นิ่งเลยอ่ะ ไม่ขยับเลยอ่ะ
ป้าเฉยก่อนดูอันหนึ่งเอาไหน
มันยังไม่ตายใช่ไหมอ่ะ นี่พี่เน่ พี่เน่เขา เอ้ยพี่เน่ เอ้ย
กลัว
เฮ้ยพี่เน่ไม่ต้องกลัว โอ้โห พี่เน่เก่งมาก
รอให้มันกัดก่อน ตรงนี้
พี่เน่เขาเก่งมากนะเขาไม่กลัวสัตว์
หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เอาอย่างไปอย่างอื่นก่อนเลยพ่อมาเอานี้ ไปวางคืนพี่เขาไปวางคืนพี่เขา
ไปไหน
หมู
หมู
หมูหนูมันนอนหลับอยู่ลูก
หัวนี้อ่ะ
ป้อนอะไรได้บ้างอ่ะ
นมมันป้อนอะไรได้บ้างอ่ะ มันป้อนได้แต่หมูอ่ะ
ฮัลโหล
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 หมูหลับ
เอา
หมูมันหลับนะจ๊ะทุกคน ป้อนอะไร เฮ้ย ว้าว พี่เน่เดินวนมาก
เอาไปเปลี่ยนเอาเปลี่ยนอย่างอื่นดีกว่าไหม หมูหลับอยู่
หนูถ่ายรูปไหม จังขาถ่ายรูปไหม
นี่ไง
ไม่เอาเลยลิงอ่ะ
โอ้ยแม่ตื่นแล้ว
นี่ไงหมูมันกินแล้วลูก หนูต้องยื่นเข้าไปข้างใน หนูต้องยื่นเข้าไปข้างในเหมือนเขาอ่ะ
รอต่อคิวต่อคิวเลยต่อคิว
เอ้ยพี่เน่มองแล้วอ่ะพี่เน่ไปเร็ว ยื่นให้พี่หมู เออ ดูจบจบสิพี่หมูดูจบจบ ว้าวพี่หมูเก่งจังเลย พี่เน่ยังไม่หมดลูกให้พี่หมูกินให้หมดแล้ว
หนู
หมูแล้ว
เอาหมูนะ
พี่หมูจะนอนแล้ว
พี่หมู หมู พี่เน่ป้อนเก่งมาก หมดหรือยังอีกหน่อยนึงดิอีกหน่อยนึงอีกนิดนึง
น้องหมูเดี๋ยวอีกหน่อยนึงจ้ะ
พี่หมูดูดแล้วอีกหนึ่งนะจ๊ะ เอาพี่หมูอีกหน่อยนึงนะจ๊ะ
หมูตัวเล็ก
โอเคเอาไปคืนพี่ปะ
มันกิน
เอาไปคืนพี่สิลูก
พี่คะหมดแล้วค่ะ
ไปไหนต่อคะ คนเยอะมาก
กระต่าย
เมื่อกี้เรามาไม่มีคนเราไปไหนนะไม่ค่อยมีคนหรอกแต่พอถึงเวลาก็คนเยอะ
พี่เขาไหม
กระต่ายเหรอ
อันนั้นหนูแฮมสเตอร์หนูจะป้อนกระต่ายหนูนั่งลงไงลูก
นั่งก่อนเดี๋ยวไป
นี่
เอามาอ่ะ
พี่เน่กับป้าเขา
ตรงนี้
พี่เน่
ฮัลโหล
พี่เน่ผู้ใจดีกับสัตว์โลก ว้าว
กินมันกินก่อน
โอ้โหลุมพี่เน่กันใหญ่เลยนะคะ ลุมพี่เน่แล้วลุมพี่เน่แล้วพี่เน่พี่เน่พูดกับพี่ต่ายหน่อยลูก พี่เน่พูดกับพี่ต่ายหน่อยสิคะ
พี่ต่ายกินเลยอะจ๊ะ
พี่ต่ายกินนะจ๊ะนะจ๊ะ พี่ต่ายจ๋ากินนะจ๊ะพี่เน่ผู้อ่อนโยน โอ้พี่ต่ายเลี้ยงหน้ารอพี่เน่เลยเหรอ พี่ต่ายจ๊ะพี่ต่ายจ๊ะ ดูนะพี่ต่ายเลี้ยงหน้ารอพี่เน่เลย พี่เน่จ๊ะ พี่เน่ใจดีมาก บอกพี่ต่ายจ๊ะเร็ว พี่ต่ายจ๊ะ เฮ้ยวิ่งมากินแล้ว โอ้พี่เน่เก็บเศษมันใช่ไหมให้พี่ต่ายกินใช่ไหม โอ้พี่เน่ใจดีมากเลย พี่เน่เขาใจดีมาก
เอา
ว้าวดูพี่ต่ายจ้าเขา
เอา
ยืนแน่นเลย กระต่ายหิวโหย โอ้กระต่ายผู้หิวโหยพี่เน่เขาป้อนเลยเหรอพี่เน่นุ่น กระต่ายผู้หิวโหยพี่เน่เขาบอก กระต่ายหิวโหยยังไงลูก ไปแล้ว อุ้ย อยู่บนหัวกระต่าย หัวกระต่ายเอาไปเก็บไปลงไป เอาไปให้พี่ไป
แบบมาแล้วที่ตลกนะ โอ้ยอยู่ตรงหูกระต่าย
เอาไปเก็บไป ไปถ่ายกับนกกันไหมปะ นั่งถ่ายรูปกับนกไหม
มาม่าหนูอยากเอาอีก พี่ทำหมดแล้วค่ะ มาม่าหนูอยาก
ให้อีกเหรอ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
พี่หมูหนูต้องยื่นมือไปข้างในลูก เขารักพี่หมูเขา
สมอ
เขารักพี่หมูเขา
วางไว้ให้ฝั่งนี้
โอ้ย
รักพี่หมูมากพี่หมูโอ๊ตโอ๊ต พี่หมูอุดอุดกับพี่เน่ ว้าว
มันดุแรงมาก
หมดยังโอ้ยมันกัดดึงเลยป้าดูดิ จัง ยังนิดนึง มันกัดแรงมากเลยนะ
เปียกหน้าเหมือนกินเอตู้กิน
เปียกหน้าเลยอ่ะ หมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะแป๊บไปเก็บไป พี่เน่เอาไปเก็บแล้วพี่เน่เขาเก่งมากค่ะ
เอาละค่ะหมดแล้วค่ะ
อยู่ไกลๆก็จะได้ยินเสียงเขานะเพราะว่
เอาเธอกินตลกกินได้ไหม
เอาตัวไหนเลือกเลย
าต้องใส่ไมค์จะได้ยินเสียงลูก
แฮมสเตอร์
แล้วคนมันเยอะมันจะตัดเสียงคนรอบข้างด้วย
อาปา แฮม เอากันเอาวาง
จังนี่พี่นี่หนูพี่หนูนอนอยู่นี่ เรียกพี่หนูมากินแล้ว
มาหาแล้ว ก็วิ่งมาหาเลย
แฮมสเตอร์
มันกินอยู่ไงตอนนั้นน่ะ
ตกหนัก หนู
พี่เน่เขา คุยกับพี่หนูด้วยสิลูกพี่หนูจะได้กิน
ไป
โอ้ยแม่ก็เมื่อย พี่เน่นะ ว้าว โอ้ยจางดูดิมันยื่นหัวรอแล้วอะ จ
เออ
ถอยเลยเหรอ
างถอยเลยเหรอมันยื่นหัวรอแล้วนะ ยื่นหัวรอจางต้องให้แล้วแหละ
จากวันพ่อใส่ปากเลย
หนูต้องป้อนใส่ปากเลย
ทำไมอ่ะ
หนูป้อนใส่ปากให้มันงับเลยลูก เออโอ้มันจะปีนไปแล้วนะ หนูป้อนใส่ปากแล้วลูกเออ
เอ้า
โอ้โหมันหิวมากอะจัง โอ้มันจะโอ้ยสูงเหมือนกันนะ
สงสัยมันไม่ได้กินข้าวนาน
อะไรรู้ที่ที่
ยืดตัวสูงมากเลย
เฮ้ยแม่น้องจับตัวมัน
ฮะ โอเคนะ จบทริปนี้นะคะเราไม่ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปกษัตริย์มา20 บาทให้ป้าถ่าย ได้ไหม ได้ไหมป้าถ่ายวิดีโอให้เดี๋ยวกับแม่สองคน
โอเค
ไป
โอเคค่ะ
เอาป้าถือวิดีโอเอาไป
แบบ
นั่งกับแม่ถ่ายรูป
ไป
ไม่ไปเหรอ
โอ้ย
ฝากคลิปหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
เออกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับปิ๊งปิ๊ง ว้าว
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
แชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ